เฮ้ย มาอุดเหรอ เอ้ยผมเจอมาอุดอะ
มาอุด มาอุดคืออะไรอ่ะ
เอาไงรถถังหนัก
มาอุดคือ อ๋อใช่เหรอ
เออ
มาเหรอ
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย มาอุส
โอ๊ย อีกแล้ว
อ้าว เออไม่ใช่มาอุดนี่หว่า นี่มันไอตัว
นี่คันเดิม
เก้าร้อยเก้าร้อยเก้าร้อย
โดนผมโดนเกลียน
นี่มั้ง
ผมโดนเกลียนอ่ะ
เดเม็ด อ๋อ ไอตัวนี้ตัวที่เราชี้นี่หว่า
เออตัวนั้นแหละ รถเยอรมันวะน่ะ
ใช่ใช่เป็น
แต่มันโอ
หวัดดีเฮลแคท
แต่มันโอ auto load ห้าลูกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่โอ้แย่ละ มีตัวมา ตายแน่ ผมตายแน่ ผมตายแน่ น่ะ มันอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย รถอะไรวะ อะไรอ่ะ
มันไปไหนแล้วอ่ะ มันหายอ่ะ
ด้านหน้าผมมีอยู่สองตัวมีน่าจะมีตระกูล
เออ
ที อี สอง ของสหรัฐ แล้วก็มี Hellcat อีกตัว เดี๋ยวผมจะยิง ชิ มันหนี ด้านหน้าตัวหนึ่ง มันหลบไปแล้วเนี่ย โอ้มันยิงไปแล้ว อืม เอากับมันดิ สโมกเว้ย มาสโมก แล้วก็ถอยดิ ไม่กล้าเข้า อ้อมอยู่ โอ้โห เพื่อนเราไปไหนหมดเนี้ย เนี่ยเวลาแบบ ขอบ่นนิดนึงนะ เวลาแบบเล่นแบบไม่แบบมีอีเวนต์พวกเนี้ย ไม่มีอีเวนต์แม่งกากชิบหายเลยแต่ละตัว ขออนุญาตหยาบนิดนึง อืม ว่าอะไรต้องอ้อม
ไม่ได้ตั้งตัวเลยอ่ะ
ว่าอะไรต้องอ้อม ว่าอะไรต้องอ้อมไปไหน
อ๋อก็
โถ่เว้ย มีสองตัว มันมีอยู่สองตัว ขอเข้ามุมละ ขอเข้ามุมละ มันมีอยู่สองตัว
อะไร
Oh shit, not good.
โอ้ เรียบร้อยตายเลย โอ้โห มันมีอยู่สองตัวอยู่ในในเมืองอะ นั่นไงลูกขีดเต็มๆเลย ดู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เจอเหรอ
เฮ้ย เจอเจอเจอ
อ๋อเจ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 อเห็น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 
จัดหน่อยจัดเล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 ย เออตรงนี้ตรงนี้คันตรงนี้คัน เออจัดตรงนั้นเลยจัดตรงนั้นเออ
ตาย สวย
คนละคัน
เออ เอออ๋อตกใจ ตกใจเรือฝ่ายตรงข้าม หลอนไปแล้ว <laughs> เอา
โอ๊ยนี่แหละใช่
เอาเราเว้ย บ๊ายบายคุณจี ขอให้รอดผมไม่มี
ตรงนี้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 
ฮะตรงนี้เหรอ เอาตรงนั้นเหรอ
ใช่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  โอ้ยเอ้ย Panther เหรอ
อะไรวะตัวอะไรวะ
เป็นอะไรอะไรอะไรอ๋อ Tiger Tiger สอง Tiger สอง
ไหนวะ อยู่ไหนอ่ะ อ๋ออ๋อตรงนั้น เฮ้ย เดเมจ ถอยก่อนข้างหลังก็มี เดินหน้าฮะเดินหน้ายัดใส่ไทก้าไทเกอร์เลยมานี่ไอ้หนู มานี่ หนีละมันหนีละไป เรายัดหน้าใส่ไทเกอร์ I am the fast เบรก เอามันหนี มันหนีมันหนีมันหนีเราตาม
ผมไปช่วยผมไปช่วย ผมมาแล้ว
อ่าไม่ได้แอมผมหรอก
ผมก็เป็นมนุษย์
โอเคเก็บมันละ
อ่า
ทีนี้ไอ้ที่ผมไอ้ที่ผมวิ่งยัดใส่เข้าใส่หน้าไทเกอร์ว่ามีอีตัวอยู่ข้างนอก ถ้าอยู่ตรงนั้นเราตายแน่ ในเกาะเราถ้าไทเกอร์ยิงไม่โดนตีอ่ายิงไม่เป็นเราก็
Oh, hi, Mark.
อืมเอาปืนไปก่อนเลย หวัดดีหวัดดีหนู ไอ้หนูย่อหวัดดี
อี
นี่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่นี่อ้อมหน่อย หวัดดีหนูไอ้ โอ้